สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสาวรัตน์บ้านนาเนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง มากับคุณแม่กับบ่าวต้นบ่าวกร แล้วก็สิมีท้าวขลอศิลาลาดคือค่ะ มาหานำกันเนาะ มื้อนี้มาร่วมย่างป่านำกันค่ะพี่น้อง นี่ก็หาในป่ายางคือเก่าค่ะ เพิ่งสิเข้ามา สวัสดีค่ะ บ่าวต้นบ่าวกร คุณแม่
สวัสดีค่ะ
น้องนัด
สวัสดีครับ
อ๋อ <laughs> ใช่นิดหนึ่ง นี่ค่ะ เฮามาพ้อหมู่แรกค่ะ
แห้งๆ แน่แล้วล่ะครับ
สิแห้งแน่แล้ว
ช่วงท้ายๆ แล้วนะ
ช่วงท้ายๆ แล้ว นี่ๆ มันก็ขึ้นเป็นจุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง
ปลายฝนต้นหนาว
ใกล้สิว่าใกล้สิวายแล้วเนาะ ก็สิบ่ขึ้นหลายเท่าใด มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ เห็ดมันก็เริ่มสิวายเนาะพี่น้อง เฮาก็สิหายากแหน่จักหน่อยค่ะ คันพ้อก็สิเป็นดอกแบบว่าบ่ค่อยงามเนาะค่ะ ก็สิเหี่ยวๆ แหน่ เพิ่งช่วงนี้มันเป็นเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ กำลังเริ่มหนาวมีลมแหน่ แล้วก็พอเพิ่นออกมา ก็เฮาสิพ้อหา ลางเทื่อก็สิมีเหี่ยวแหน่ ดอกบ่สวยเท่าใดล่ะค่ะ ไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาเปลี่ยนพิกัดป่าแล้วเนาะค่ะ เมื่อกี้เฮาอยู่ป่ายางเนาะ เข้ามาในป่ายาง แต่ว่าก็สิบ่ค่อยมีหรอกค่ะ เห็ดเริ่มวาย เฮาก็เลยเปลี่ยนโซนเข้ามาหาในป่า นี่เพิ่นเอิ้นดงอิหยังก็บอกพิกัดบ่ได้เนาะ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ชินกับพื้นที่เนาะ อันนี้ก็อยู่บุรีรัมย์คือเก่าค่ะ อยู่อำเภอแคนดงเนาะค่ะ นี่ค่ะป่ามา บ่าวต้นบ่าวกรว่าคุณแม่ลาวเข้าไปก่อนแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้บ่ค่ะ เปลี่ยนโซนใหม่ ป่านี่เฮายังบ่ทันเคยเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง มาตัวก่อน ลาวย่างไปก่อนกับน้องนัดเนาะค่ะ เห็ดดินค่ะพี่น้อง เรามาเก็บนำกันค่ะ
เห็ดดินอีกดอกหนึ่งครับ
พ้อหยังบ่ล่ะแม่
บ่มีจักหน่อ
หน่อไม้ก็บ่มี
ยังแต่กอมันน่ะ
เห็ด
ฮู้ว่าหน่อไม้อีหยังหั่นเด้ มันบ่พ้อ แต่ว่าบ่มี
ข้าวไปหมดแล้ว เออ หน่อไม้อีหยังคือบ่มีหนาม
หน่อไม้ไร่นี่สิเนาะ อันอีหยังเขาเอิ้น
หน่อโจดแล้วเนาะ บ่มีหนามละ
บ่มีหนาม แต่ว่าบ่มีหนาม
มันแห้ง ฝนก็บ่ตกแล้ว มันแห้งแห้ง ก็ฝนก็บ่ตกแล้ว หน่อไม้ก็จักแม่นหน่อไม้หรือหน่อโจดพี่น้อง มันบ่มีหนาม แถวบ้านบ่มีค่ะ ก็เลยบ่ฮู้จัก คุณแม่ลาวเข้าไปส่องเบิ่งก็ว่าบ่เห็น บ่เห็นฮอดหน่อมันแล้วว่ะ <laughs> นี่เห็ดดินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป่ามีแต่ฮอยเพิ่นนั่น เพิ่นขุดขี้โป่มค่ะพี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะ นี่คุณแม่ เห็ดไข่ค่ะ สองดอกอยู่พี้ นี่ฮอยคนขุดขี้โป่มค่ะพี่น้อง ย่างดีๆเด้อค่ะ คุณแม่สิตกหลุม เพิ่นขุดขี้โป่ม เพิ่นขุดแล้วเพิ่นก็บ่พากันถมค่ะพี่น้อง ต้องระวัง ย่านคุณแม่ลาวตกหลุมขี้โป่ม
ใช่ เห็ดไข่
พุ่นค่ะ สองดอกเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สองดอก สองดอกตุ๊ปุตุ๊ปิอยู่ค่ะ นี่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง กำลังขึ้น นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆค่ะ จุ่มๆเลย โอ้ มดเพิ่นก็สิกินคือกัน นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดดินดอกงามๆค่ะ แข็งดี ขุดขี้โป่มกับบักอย่างลึกเลยพี่น้องเพิ่น ขุดโจกโลกอยู่หั่นบ่มีผู้ใดอัน เพิ่นขุดแล้วก็บ่ถมเนาะ เป็นตาย่างตกดีๆว่าซั่น
ลองไปว่าไงดี
บอกคุณแม่ว่าย่างอัน ระวัง ระวังนี่ไปตกขุมขี้โป่มเขาได้สะดอก
ดินครับ เห็ดดินครับ เห็ดดินครับ
คุณค่ะพี่น้อง ไปส่องเบิ่งใกล้ๆ มันเห็ดอิหยังคือดอกใหญ่คักแท้ คุณแม่ลาวว่าลาวเห็นอันเห็ดปวกตาบว่าซั่น เห็ดเขาไข่ค่ะ ใหญ่โตมโหฬารแฮงพุ่น เห็ดเขาไข่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง มาเก็บนำกันค่ะ
เห็ดไข่เจียวครับ
ดอกใหญ่
อื้อหือ งามงาม เห็ดผึ้งหวานครับ เห็ดตับไก่เขียวครับ เห็ดดินครับ เห็ดดินครับ เห็ดดินครับ
เห็ดกอแดงพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆ ค่ะ งามค่ะ เห็ดกอแดง มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ
เห็ดกอแดงครับ เห็ดดินครับ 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 เห็ดตับไก่เขียวครับ
โอ้ ไปค่ะพี่น้อง ว่าก่อนแล้วพ้อเห็ดปวกตาบประสัน น้องนัดดอกใหญ่บ่ใส
ใหญ่อยู่ครับ
เอาแล้วค่ะ เฮาไปเบิ่งกัน เห็ดปวกตาบค่ะพี่น้อง นี่ๆๆ โอ้ อันนี้เพิ่นเพิ่งสิโผล่ขึ้นจากดินเด้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง
มีหมูมันบ่แถวนี้
ดอกใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง กำลังโผล่ขึ้นจากดิน มาค่ะ มาขุด มันต้องขุดแล้วล่ะอันเนี้ย มาขุดนำกันค่ะ
เห็ดไข่เขียวครับ
นี่ค่ะพี่น้อง เฮามาพ้อเห็ดปวกตาบอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ เพิ่นกำลังโผล่จากดิน มันก็สิอันเพิ่งขึ้น ต้องจับเบิ่งหม่องนี้ค่ะ หัวแหลมเต็มแลดอยู่นี่ หัวแหลมๆ นี่ นั่นก็สิบ่หัวเห็น เพิ่งจะเห็นขึ้นข้างเดียวเนาะ นั่นไง มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ
เห็ดปวกตาบครับ โอ้ ขามันบวบๆ เลย เห็ดดินครับ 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 เห็ดดินครับ
ไปค่ะพี่น้องเฮาพากันเดินทางออกจากป่าเนาะค่ะ อันนี้ได้ยินเสียงฝนลงเม็ดน้อยๆแล้วค่ะ เฮาก็สิออกเดินทางออกไปหารถข้างนอกเนาะ นี่มา คุณแม่เดินไปทางพี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เฮาย่างออก สิออกข้างนอกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามาพ้อเห็ดไข่เขียวอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกงามๆอยู่ค่ะ มาค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ เห็ดดินดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดดินดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอามาพ้อเห็ดดินอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกกำลังสวยๆเลย พุ้นค่ะพี่น้อง ก่อนเราพ้อเห็ดค่ะ เราเอิ้นเว่อๆอยู่ ไปเบิ่งค่ะว่าเราพ้อเห็ดหยัง ป๊าดพี่น้อง เห็ดไข่ขาว ดอกบักใหญ่หนึ่ง เพราะเราเอิ้นแฮงอันละ พุ้นน่ะ มาค่ะพี่น้อง มาเก็บนำกันค่ะ
เห็ดไข่ขาวครับ
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดดินดอกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง เห็ดดินค่ะ เห็ดดินค่ะ ดอกงามๆค่ะ
โอ้ย เพิ่นอยากเข้ากล้องนำ
มาค่ะ ตอนนี้เฮาออกมาฮอดข้างนอกแล้วเนาะค่ะ นี่มาเบิ่งผลงานเนาะ อันนี้มาพ้ออันพวกพี่เพิ่นมาหาเห็ดหากิโปมนำค่ะ มาพ้อกันเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็ได้หลายอยู่ค่ะ มันหมานทุกคนอยู่ได้ มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆค่ะนี่ กิโปมเพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นหากิโปมเนาะ
ปล่อยที่เพิ่นมาหาเก็บเห็ดคือกันเด้อจ้า
นี่ค่ะ มีแต่งามๆ นี่ค่ะ เอฟซีเพิ่นมาหาเก็บเห็ด อันนี้ก็อยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะ พิกัดบุรีรัมย์ อยู่สวนหยังก็ค่ะ
สวนป่าดงพอง
สวนป่าดงพองเพิ่นว่า
อำเภอแคนดง
อำเภอแคนดงเนาะค่ะ อันนี้เฮาบ่เคยมา ก็สิบ่ค่อยชินกับสถานที่เท่าใดเนาะ อันนี้พวกเพิ่น อันพี่น้องเพิ่นมาหากัน เฮามาพ้อเพิ่นในป่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิพาไปลุยกันใหม่ จั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน
ค่ะ
พี่เอาเห็ดพี่ขึ้นไป
เอาแล้ว เอาแล้ว
ผมเห็นผมตกใจ
อันนี้เอฟซีเพิ่นนั่นพากันมาหาเนาะ มาพ้อกันพอดีค่ะ
มาคนที่ปวมไม่ปลานี่แหละครับน้อง
อันนี้บ่สวยเลย ปานใดเลย
ไปมื้อกินข้าว
มาพ้อกันในป่าพอดีค่ะ
คนที่โปมนำ
แม่นี่เขาน้ำอาวแล้ว
เอาแล้วนี่บ่
มีแต่ยาวๆ จังซี่
อยู่อ่าว
ทางนี้บ่
ล็อกนี่ล่ะ